ซี ที ครับถ้าจำไม่ผิด อ้าวพี่โตเราเว้ยยางบวกแล้วพี่อ้าวพี่ทำอะไรพี่ พี่โตอ้าวดูโอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อย แม่งบ้าในใจ โอ้โหนี่ครับ สังเกตนะครับว่า ล้อหลังยังเบิร์นอยู่นะครับนี่นี่ดูดูอันนี้นี่ช็อตเด็ดดูดู พี่โตทำอะไรนี่ดูโอ้ ยตายหาแล้วกูบ้าได้ใจของแท้นี่ดูโอ้ย สุโก้ยโอ้โหนี่ครับคุณคือโคบาน คุณคือโคบาน คุณคือโคบานโอ้โหนี่ นี่ดูดูเข้าไปแล้วครับมุดเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วข้างในแล้วก็มาทำอะไรบางอย่างสวมหมวกครับอันนี้อันนี้บ้าของแท้พี่น้องห้ามเลียนแบบเด็ดขาดห้ามเลียนแบบครับดูความบ้าครับพี่โตเราเดินไปข้างไหนข้างหลังแน่นอนข้างหลังหรือข้างหน้าวันนี้เอามุมไหนเอาเอาหน้าหรือหลังเอาเอาหน้าครับนี่ครับห้ามลอกเลียนแบบครับพี่น้องหัวขาดได้ครับหัวขาดได้ นี่ครับเอาหัวลงแน่นอนครับสำหรับพี่โตครับวันนี้เอาเอาหัวลงครับด้านหน้าโอ้ย พี่น้องชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อย บ้าได้ใจอีกบ้าได้ถ้วยบ้าได้ถ้วยครับโอ้โหน้อยอย่างแรง ยังไม่จบยังไม่จบโตบ้าไม่จบแค่นี้แน่นอน โตบ้าเดินมาด้านในแล้วก็เข้ามาที่รถแล้วก็ปล่อยเบรกอ่าเบรกล็อกเบรกหน้าเสร็จแล้ว นี่ รถแม่งอึดอึดสุดๆรถดิฟบอกว่าอึดแล้วเจอรถกระโตนี่อึดกว่า ร้านอาหารเหมือนไม้เขา